อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีมอัลลอฮุมมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาตะวีล ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัลลอฮุมมะอามีน ขอความสันติสุขความจำเริญความปรารถนาดีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการศานติรอมาฎอน ที่รักทุกๆท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์นั้น ยังคงไว้ชีวิต ทั้งกับผมและพี่น้อง ให้มีโอกาส ได้มีชีวิตอยู่ใน กลางเดือนรอมฎอน นี่คือพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์นั้น ทำให้เราทุกคนได้มีโอกาสแสวงหา อิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนต่อไป อินชาอัลลอฮ์ขอดุอาจากพระองค์ ให้ทั้งกับผมและพี่น้องได้มีโอกาส ทำอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอน ให้จบเดือนรอมฎอนและเป็นการทำอิบาดะห์ให้มีความสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ พี่น้องที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ วันนี้นะครับ สิ่งที่ผมนำมานำเสนอให้กับพี่น้องผู้ติดตามรายการศานติรอมาฎอน ในนามฝ่ายวิชาการศาสนาคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต อยากจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบรรดาอุปสรรคที่อนุญาตให้ละศีลอดได้ มี4กลุ่มเป้าหมายนะครับพี่น้องมี4กลุ่มเป้าหมาย ที่ มีอุปสรรค และอนุญาตให้ละศีลอดได้ กลุ่มที่1นะครับ วาญิบบนเขาผู้นั้นต้องกอดอชดใช้ และไม่วาญิบต้องจ่ายฟิตยะห์ กลุ่มที่1ก็คือเมื่อเขาละศีลอดแล้ว ต้องกอดออย่างเดียว ต้องชดใช้อย่างเดียวเท่านั้น ไม่วาญิบต้องจ่ายฟิตยะห์ ได้แก่ผู้หญิงที่มีประจำเดือน ผู้หญิงที่มีนิฟาสเลือดหลังจากการคลอดบุตร ผู้ป่วย ผู้เดินทางไกล และคนเป็นลม นะครับคนเป็นลม บุคคลประเภทนี้นะครับวาญิบบนเขาจะต้องกอดอชดใช้ศีลอด ที่ขาดไป ในเดือนรอมฎอนนะครับขาดไปกี่วันจำเอาไว้นะครับชดใช้หลังจากเดือนรอมฎอน กอดออย่างเดียวไม่ต้องจ่ายฟิตยะห์นี่คือ ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองพี่น้องครับวาญิบบนพวกเขาเหล่านั้นจ่ายฟิตยะห์ ค่าอาหารให้กับคนจน วันละ1 มุด ก็คือ600 กรัมโดยประมาณ และไม่ต้องกอดอชดใช้ ศีลอดที่ขาดไป ก็คือประเภทที่สองนี้วาญิบจ่าย อาหารให้แก่คนจนหรือว่าฟิตยะห์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ต้องกอดอชดใช้ การถือศีลอดที่ขาดไปได้แก่ คนชราที่ไม่มีความสามารถ นะครับที่จะถือศีลอดได้ คนชราที่ไม่มีความสามารถ จะถือศีลอดได้ คำว่าชรานะครับ เป็นแบบไหนพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจะไม่เข้าใจคำว่าชราอยากจะ ใช้ นะครับอยากจะใช้สิทธิ์คนชรา พี่น้อง อายุ60 ปี บางคนบอกว่าฉันได้รับเงินคนชราแล้ว แต่ยังแข็งแรงขับมอเตอร์ไซค์ได้ไปไหนมาไหนได้ไปเที่ยวได้ ยังทำอาชีพได้ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ได้ ยังไม่นับว่าเป็นคนชรา คนชราในที่นี้ ที่จะใช้สิทธิ์จ่ายฟิตยะห์และไม่ต้องกอดอชดใช้บวชที่ขาดไป ก็คือคนชราที่ ไม่มีความสามารถที่จะถือศีลอดได้ อ่อนแรงไม่มีเรี่ยวแรงทานอาหารไม่ได้นอนอยู่กับที่ พี่น้องครับถ่ายหนักถ่ายเบาอยู่กับที่ต้องใช้แพมเพิร์สหรือมีคนคลอเข้าไปในห้องน้ำคนชราประเภทนี้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว หรือเขามีความอ่อนแรงมากเนื่องจากความแก่ชราของเขา จ่ายเฉพาะฟิตยะห์ไม่ต้องกอดอชดใช้ศีลอดที่ขาดไปในส่วนคนชราส่วนคนชราที่กินเงินคนชราตั้งแต่อายุ60ปีนั้น ถ้าหากว่ายังมีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถถือศีลอดได้วาญิบบนเขาจะต้องถือศีลอดนะครับ เราค่อยใช้สิทธิ์ตรงนี้ตอนที่เราชราภาพมากๆไม่มีเรี่ยวแรงที่จะถือศีลอดได้แล้ว และฮุกุมของการจ่ายฟิตยะห์ ฮุกุมของการจ่ายฟิตยะห์อย่างเดียวไม่ต้องกอดอชดใช้ศีลอดที่ขาดไปนั้น ใช้กับคนป่วยที่ไม่มีความหวังที่จะหายด้วยพี่น้องครับ เช่นเขาป่วยเป็นโรคร้ายเขาป่วยเป็นโรคมะเร็ง เขาต้องทำการคีโมจนผมร่วง ร่างกายอ่อนล้าอ่อนแรง ไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้ ประเภทนี้ก็ให้จ่ายเฉพาะฟิตยะห์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ต้องกอดอชดใช้บวชนะครับเพราะว่าการที่เขาขาดการถือศีลอดไปนั้นเนื่องจากอุปสรรค ร่างกายของเขาไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้ คนป่วยประเภทนี้นะครับได้แก่คนป่วย ฟอกไตล้างไต เขาก็มีความอ่อนแรง ไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนกัน นะครับ คำว่าป่วย ที่ไม่มีความหวังจะหายนั้นมาจากคำวินิจฉัยของแพทย์ ที่เขารักษาไปตามอาการเท่านั้น พี่น้องครับ แต่หากอัลลอฮฺตะอาลาจะให้หายนั้นเป็นเรื่องของอัลลอฮฺวัลลอฮุอาลัม แต่การที่เราจะวินิจฉัยว่าเราเข้าข่ายผู้มีสิทธิ์ ในการละศีลอดเนื่องจาก เป็นผู้ที่ป่วยไม่มีความหวังที่จะหายนั้นต้องมาจากคำวินิจฉัยของแพทย์นะครับ ใช้ฮุกุมเดียวกันนะครับคนชราที่ไม่มีเรี่ยวแรงใช้ฮุกุมเดียวกับคนป่วยที่ไม่มีความหวังจะหายแล้ว กลุ่มที่สามพี่น้องครับ วาญิบบนเขาผู้นั้นต้องกอดอชดใช้ ศีลอดที่เขา ละศีลอดไป นะครับ วาญิบบนเขาผู้นั้นต้องกอดอชดใช้และจะต้องจ่ายฟิตยะห์ด้วย กอดอด้วย จ่ายฟิตยะห์ด้วย พี่น้องครับ ก็คือผู้หญิงท้อง นะครับผู้หญิงที่ท้อง และผู้หญิงที่ให้นมลูก กลุ่มนี้นะครับวาญิบบนพวกเขาต้องกอดอชดใช้และจ่ายฟิตยะห์ พร้อมกับถือศีลอดด้วยชดใช้ด้วยนะครับในเดือนถัดไป นะครับ ผู้หญิงท้องนะครับเมื่อทั้งสองทั้งผู้หญิงท้องทั้งผู้หญิงที่ให้นมลูกทั้งสอง ละศีลอดเพราะกลัวอันตรายต่อลูกและตัวของเขาเอง ตรงนี้มันมีคีลับของบรรดาอุลามะนะครับอินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปจะนำเสนอ ความเห็นต่างของนักวิชาการนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ผมได้นำมาจากกิตาบฟิกฮุสซิยามนะครับ กลุ่มที่สามนี้ ต้องกอดอชดใช้ศีลอดที่ขาดไปและต้องจ่ายฟิตยะห์ผู้หญิงที่ท้อง และผู้หญิงที่ให้นมลูกเมื่อทั้งสองกลัวอันตรายต่อลูกและตัวเขาเอง นะครับ เช่นเดียวกันพี่น้องครับกรณีนี้ใช้กับผู้ที่ถือศีลอด เขาช่วย คนจมน้ำเขาละศีลอดช่วยคนจมน้ำคนที่ถูกไฟไหม้ จำเป็นที่เขาจะต้องละศีลอด เพื่อที่จะลงไปช่วยคนที่จมน้ำถ้าหากว่าเขาช่วยคนจมน้ำในขณะที่เขาถือศีลอดอยู่นั้น นะครับเขาไม่มีความสามารถไม่มีเรี่ยวแรง ที่จะลงไปช่วยคนจมน้ำลงไปช่วย คนที่ เจอกับไฟไหม้บ้าน ช่วยคนออกมาจากอันตราย นะครับ ถ้าหากว่าเขาละศีลอดเพราะช่วยคนจมน้ำหรือช่วยคนไฟไหม้หรืออื่นๆนะครับ วาญิบบนเขาต้องกอดอชดใช้ ศีลอดที่ขาดไปและจ่ายฟิตยะห์ด้วย นะครับ และอีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่ล่าช้าในการชดใช้ศีลอดที่ขาดไปในเดือนรอมฎอน พร้อมกับเขามีความสามารถชดใช้ได้แต่เขาปล่อยให้เวลา ล่วงเลยไปจนกระทั่งถึงรอมฎอนถัดไป คนประเภทนี้ วาญิบบนเขาต้องกอดอชดใช้ศีลอดที่ขาดไปและพร้อมกับจ่ายฟิตยะห์ค่าอาหารให้กับคนจนวันละ1 มุดด้วย นี่คือกลุ่มที่3พี่น้องครับ กลุ่มที่4พี่น้องครับ ไม่วาญิบกอดอชดใช้ กอดอก็ไม่ต้องกอดอชดใช้ ไม่ต้องจ่ายฟิตยะห์ ค่าอาหารให้กับคนจนวันละ1 มุดก็ไม่ต้องจ่ายด้วย ในกรณีนี้ก็คือ คนบ้า นะครับ ดังนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้เราจะใช้สิทธิ์ของผู้ที่มีอุปสรรค ในการอนุญาตให้ละศีลอดได้นั้น เราจะต้องดูว่า เราจะใช้สิทธิ์ในข้อไหน และเมื่อเราใช้สิทธิ์แล้วเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรกับสิทธิ์ที่เราได้ใช้ไปแล้วในเดือนรอมฎอนที่เราได้ละศีลอดไป วันนี้พี่น้องครับสิ่งที่ผมจะนำมาขยายให้กับพี่น้องได้รับฟังก็คือ ป่วย ลักษณะไหน ที่ศาสนา อนุญาตให้ละศีลอดได้ นะครับต้องดูด้วยว่าอาการหนักแค่ไหน ถึงขนาดไหนศาสนา อนุโลมอนุญาตให้ละศีลอด การเจ็บป่วยที่อนุญาตให้ละศีลอดนั้น ก็คือการป่วยที่สร้างความลำบาก ต่อคนถือศีลอด สร้างความลำบากมากนะครับ สร้างความลำบากมากๆหรือกลัวว่าจะเกิดความเสียหายหากเขาทำการถือศีลอด อะไรครับอะไรคือความเสียหาย เช่น ถ้าหากว่าเขาถือศีลอด เขาไม่ได้ทานยาที่แพทย์สั่งเอาไว้ ทำให้อาการป่วยของเขาเพิ่มขึ้น เพราะเขาไม่ได้ทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด หรือ ถ้าหากเขาถือศีลอดจะทำให้อาการป่วยของเขาหายช้าลงไป นี่คืออุปสรรคนะครับ ที่ เป็นเหตุผล ให้ละศีลอดได้ นะครับดังนั้น ไม่วาญิบบนเขา ทำการถือศีลอดในขณะนั้น ในขณะที่เขาเกิดความลำบากมากๆอาจจะเกิดความเสียหายต่อร่างกาย ไม่วาญิบบนเขาบวชในขณะนั้น และจำเป็นต่อเขาต้องแก้บวชนะครับอย่าไปฝืนนะครับ มันจะทำให้ร่างกายของเรานั้นทรุดโทรม อิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ ไม่ยุ่งยาก เป็นศาสนาที่ยกความยุ่งยากออกให้กับบรรดาผู้ศรัทธา และ มีการอนุโลมอนุญาต ให้ผู้ศรัทธาให้บ่าวของอัลลอฮ์ ละศีลอดได้หากเกิดอุปสรรคจำเป็นสำหรับเขาพี่น้องครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนั้นวาญิบไม่วาญิบนะครับไม่วาญิบบนเขาที่จะต้องถือศีลอดในขณะนั้น และจำเป็นต่อเขาต้องแก้บวชต้องละศีลอด ตามคำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงดำรัสไว้ว่า วะมันกานะมะรีดันเอาอะลาซะฟะรินฟะอิดดะตุมมินอัยยามินอุคร และผู้ใดที่ป่วย และอยู่ในการเดินทาง นะครับดังนั้นให้เขาละศีลอดได้ ภายหลังจากนั้นวาญิบบนเขาจะต้องชดใช้ ศีลอดที่เขาขาดไปเท่ากับที่ทิ้งไป ในวันอื่นจากเดือนรอมฎอน พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความเมตตา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับบ่าวของพระองค์ พี่น้องครับเราจะต้องสำนึก ขอบคุณต่อพระองค์ นะครับในการที่พระองค์นั้นเปิดโอกาส ให้เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับหากเรามีความสามารถเราก็ถือศีลอดหากเราไม่มีความสามารถ เราก็ชดใช้การถือศีลอดใน วันอื่นจากเดือนรอมฎอนที่เราขาดไป พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ ไม่มีเงื่อนไข ให้ละศีลอด การที่เขามีความอ่อนแอจากการถือศีลอด แน่นอนพี่น้องครับการถือศีลอดนั้น หลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้ถือศีลอดนั้นมีความกระหายน้ำบ้างมีความหิวบ้าง กว่ามันจะชิน กับเดือนรอมฎอนต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควร ไม่อนุญาต ให้กับผู้ที่มีความอ่อนแอ นะครับหิวน้ำบ้างปวดเมื่อยบ้าง พี่น้องครับ เป็นโรคที่ ไม่เกิดอันตราย นะครับ ไม่อนุญาตนะครับไม่มีเงื่อนไขให้เขาละศีลอดนะครับ และผู้ป่วยนั้นถ้าหากว่าเขาป่วย เขาไม่ต้องเจตนาเขาไม่ต้องนิยะห์ ในตอนกลางคืนพี่น้องครับตอนกลางคืนเขาไม่ต้อง ตั้งเจตนาถือศีลอดนะครับหากว่าเขาเกิดความเจ็บป่วย ศาสนาอนุญาตนะครับ เรารู้ว่าเราเจ็บป่วยเราต้องทานยาตามแพทย์สั่ง เราไม่ต้องฝืน ที่จะตั้งเจตนาถือศีลอดในตอนกลางคืน นะครับ ปล่อยไปก่อนนะครับพี่น้องกว่าที่เราจะหายเป็นปกติแล้วเรากลับมาถือศีลอด เหมือนเดิมนะครับ ถ้าหากว่าเขาถือศีลอดในตอนเช้าสมมุติว่าเขาถือศีลอดในตอนเช้า นะครับในสภาพร่างกายที่แข็งแรง ตอนเช้า เรา เจตนาถือศีลอดนี่สมมุตินะครับ เจตนาถือศีลอด ทานอาหารซะฮูรแล้ว ถือศีลอดไปแล้ว เรามีร่างกายที่แข็งแรงปกติดี หลังจากนั้น เราเกิดมาเจ็บป่วยกระทันหันขึ้นมา แบบนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้พี่น้องครับ แน่นอนเขาจะต้อง ละศีลอด เพราะเกิดความจำเป็นในขณะนั้นที่จะทำให้เขาต้องละศีลอดนะครับเกิดดอรูเราะห์เกิดความจำเป็นที่ถ้าหากว่าเขาฝืนถือศีลอดต่อไปนั้นอาจทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเองได้ ศาสนาก็ อนุโลมอนุญาตให้ละศีลอดได้ถึงแม้ว่าเขาจะถือศีลอดมาแล้ว พี่น้องครับ นี่คืออิสลาม พี่น้องครับศาสนาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มีข้อผ่อนปรนให้กับบ่าวของพระองค์ พี่น้องครับ ส่วนการเจ็บป่วย เล็กน้อยไม่ปรากฏว่าเป็นการเจ็บป่วยที่หนักหนาสาหัส ดังนั้นไม่อนุญาตสำหรับเขาให้ละศีลอด นะครับเป็นแผลเล็กน้อย นะครับโดนหนามตำเป็นแผลเล็กน้อย นะครับแผลฟกช้ำเล็กน้อย เดินไป ล้มนะครับมีแผลฟกช้ำดำ เล็กๆน้อยๆนะครับไม่อนุญาตให้ละศีลอดนะครับ แต่ถ้าว่าตอนเช้าเขามีความแข็งแรงดีพร้อมกับเขาถือศีลอด หลังจากนั้นเขาป่วยในเวลากลางวัน นะครับเป็นที่อนุญาตสำหรับเขาที่จะละศีลอดได้ พี่น้องครับ ดังนั้นเราจะต้องดูว่า เราจะใช้สิทธิ์ในการละศีลอดนั้นมันสมเหตุสมผลหรือไม่ แต่อย่างใดต้องดูด้วยนะครับ หากว่าเขาป่วยหนักอาจเกิดความเสียหายอาจถึงตายได้สมมุตินะครับ ดังนั้นวาญิบเลยนะครับ ที่เขาจะต้องแก้บวชถ้าหากเขายังฝืนเป็นที่ฮารอมเป็นที่ต้องห้ามและก็บาปด้วยถ้าหากว่าเขาจะฝืน ถือศีลอดยอมตาย นะครับตายก็ตายไปเลยวันนี้ฉันจะถือให้ได้ทั้งที่ หนักมากแล้วร่างกายเกิดความเสียหายอาจจะถึงตายได้แต่ก็ยังฝืน ถ้ายังฝืนต่อไปถือว่าฮารอมเป็นบาป พี่น้องครับวาญิบที่เขาจะต้องแก้บวชไม่ว่าจะเกิดขึ้น ในช่วงเวลาใดก็ตาม เช่นเขาอาเจียนจนกลั้นไม่อยู่แล้ว อาเจียนจนหมดไม่เหลือแล้วก็ยังอาเจียนอยู่ พี่น้องครับวาญิบที่เขาจะต้อง ละศีลอดแล้วพี่น้องครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดความเสียหาย จำเป็นที่เขาจะต้องละศีลอดถึงแม้ว่าเขาจะอยู่กับที่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ที่มีร่างกายกำยำแข็งแรงก็ตาม พี่น้องผู้ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องครับ เราในฐานะบ่าวของอัลลอฮฺ เป็นบ่าวผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺเป็นผู้ที่เจริญรอยตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้น ความเจ็บป่วย นะครับที่อนุญาตให้เราละศีลอดได้นั้น สิ่งที่ดีที่สุด นะครับจะต้อง เป็นการเจ็บป่วยที่ เป็นอุปสรรค อย่างมากในการถือศีลอดหรือ มาจากคำวินิจฉัยของแพทย์ นะครับ จะเป็นการดีที่สุด เราอย่าได้คิดเองเออเองแล้วก็ทำเองโดยที่เรานั้นไม่มีความรู้นะครับจะทำให้เรานั้นสูญเสียโอกาส เก็บหอมรอมริบ ผลบุญในเดือนรอมฎอนได้นะครับดังนั้นวันนี้นะครับพี่น้องพอที่จะทราบแล้วว่า ความเจ็บป่วยถึงขั้นไหน ที่จะทำให้เรานั้นใช้สิทธิ์ในการละศีลอดได้ ดังนั้นวันนี้รายการสลามรอมฎอนในนามฝ่ายวิชาการศาสนาคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ร้อยตำรวจตรีดร.โกมลดุมลักษณ์ ประธาน คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตนะครับที่สนับสนุนทำให้รายการนี้เกิดขึ้นมาได้ หากเกิดความผิดพลาดนะครับ ในการทำรายการ ก็ขอมาอัพพี่น้องมาณโอกาสนี้ด้วยอินชาอัลลอฮ์นะครับในโอกาสและวาระต่อไป ทางกระผมและทีมงานจะพยายามพัฒนารายการของเรานั้น ให้ดีต่อไปยิ่งขึ้นนะครับอินชาอัลลอฮ์วันนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วอินชาอัลลอฮ์เราค่อยพบกันในโอกาสต่อไปขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขกับการละศีลอดในวันนี้และขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสามารถยืนหยัดต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในเดือนรอมฎอนและ ประสบความสำเร็จ ทำอิบาดะห์อย่างสมบูรณ์จนสิ้นสุดรอมฎอนด้วยเถิดอามีนยาร็อบบัลอาลามีนวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์